งานยี่เป็งค่ะเมื่อวานนี้ปล่อยโคมลอยบรรยากาศสวยงามจริงๆค่ะ สวยจริงๆค่ะโอ้ดูสิเนี่ยเป็นโคมลอยนะลอยขึ้นฟ้าสวยงามอย่างกับใส่ฟิลเตอร์แต่ว่าที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้คือบรรยากาศจริงๆค่ะในงานยี่เป็ง
อืม เออ
2568
ครับ
เป็นประเพณีสุดยิ่งใหญ่ของชาวล้านนาค่ะจัดขึ้นอย่างคึกคักเลยในพื้นที่ตำบลบ้านสหกรณ์อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่มีทั้งโคมลอยฟ้าโคมแขวนริมทางน้ำตกแสงเทียนแล้วก็กิจกรรมสุดอลังการค่ะร่วมอธิษฐานในคืนพระจันทร์เต็มดวงสวยงามจริงๆคุณผู้ชมแสงสีเสียงเนี่ยโอ้โห
อืม
ตระการตาเลยค่ะแต่ว่ามีดราม่างาน
อืม อ้าวทำไมล่ะ
ชาวเน็ตเนี่ยขับรถทัวร์ไปลงเลยบอกโอ้โหค่าเข้างานบัตรแพงมากต่ำสุด 4,000 บาทค่ะ
ฮะเอาใหม่สิ
ค่าเข้าร่วมงาน
โอ้โฮ
ราคาต่ำสุดเนี่ย 4,000 บาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิดแล้วราคาสูงสุดจะเท่าไหร่ละเนี่ย
อืม นั่นน่ะสิฮะ
โอ้โหนะชาวเน็ตก็เลยดราม่าเลยค่ะบอกว่าแบบเนี้ยโคมที่ลอยไปตั้งเยอะตั้งแยะจะไปตกบ้านคนไหมบางคนก็งงว่าราคาบัตรสูงขนาดนี้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่จริงๆน้องๆหนูๆที่เขาอยากจะไปดูการสืบสานประเพณีเนี่ยจะเข้าไปได้ยังไง
อืม
ค่าบัตรแพงขนาดนี้นะคะบางคนบอกว่าอยากทราบว่าจ่ายไป 4,000 กว่าเนี่ยมีอะไรให้บ้างเหรอในงานนอกจากปล่อยโคมลอยค่ะ
อืม
หลายคนก็ดราม่ามาแบบนี้นะคะแต่ว่าความสวยงามเนี่ยเราก็ชื่นชมนะแต่ราคาบัตรเนี่ยคือเราไม่แน่ใจว่ามาจากทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าเกิดจากพ่อค้าคนกลางหรือเปล่า
ครับ
เอาไปปั่นราคาหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่อยากจะให้ไปปั่นราคานะประเพณีดีๆแบบนี้ก็อยากจะให้ทุกคนมีโอกาสได้เข้าถึงจริงๆค่ะ
เออ มันสูงเกินไปเนาะเออเอาเข้าจริงมันสูงเกินไปมันสูงเกินกว่าที่คนทั่วๆไปเขาอยากจะไปร่วมงานแล้วเขารู้สึกว่าเขาเข้าไม่ถึงอะ
4,000 น่ะ ค่ะ
อืมอะก็กลายเป็น drama ไปทั้งที่เป็นประเพณีที่สวยงามแท้ๆเลยนะครับอะก็ปีหน้าจัดใหม่ขอให้ปรับปรุงเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมน่าจะยังจำกันได้นะคะที่มีน้องมัธยมคนหนึ่งเนี่ยเขาไปซื้อเครื่องสำอางแล้วใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง
อืม
แล้วปรากฏว่าร้านเนี่ยบวกแวต 7% ค่ะหลังจากที่เป็นข่าวไปค่ะทางพาณิชย์จังหวัดไม่อยู่เฉยนะคะแสดง action ทันทีปรับร้านนี้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ จากกรณีของน้องส้มนะคะเด็กหญิงวัย18ขออภัยคุณผู้ชมนางสาวส้มอายุ18ปีแล้วแต่น้องเนี่ยยังคงเป็นนักเรียนมัธยมอยู่ค่ะได้มีการขอให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบร้านขายเครื่องสำอางหน่อยซึ่งร้านแห่งนี้เนี่ยอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเขาบอกว่าไอตอนที่ซื้อของเนี่ยมันก็มีป้ายติดว่าคนละครึ่งถามเจ้าของร้านก็บอกว่ามีคนละครึ่งแต่พอไปจ่ายตังค์อ้าวทำไมสิทธิ์คนละครึ่งมันเรายังคงต้องจ่ายเยอะอยู่อะ
อืม อืม
พอไปดูในใบเสร็จปรากฏว่าทางร้านอธิบายว่ามีการคิดสินค้าเพิ่มนะคะแวตอีก 7% ก็คือภาษีสินค้าเนี่ยเพิ่มไปอีก 7% ค่ะจากราคาป้ายเมื่อชำระแล้วก็อ้างว่ามันคือการเก็บภาษีก็ไม่รู้จะทำยังไง ล่าสุดค่ะทางพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบร้านขายเครื่องสำอางร้านนี้แล้ว
อืม
พอหลังจากลงพื้นที่ไปก็ปรากฏว่าสินค้าเนี่ยไม่ตรงกับป้ายราคาที่แสดงไว้แล้วร้านก็มีพฤติกรรมดังกล่าวจริงค่ะซึ่งร้านนี้เนี่ยอยู่ในเขตอำเภอเมืองบุรีรัมย์ด้วยนะคะ
อืม
เป็นร้านที่ปรากฏในข่าวเลยก็พบว่ามันมีการเพิ่มราคาสินค้าจริงค่ะทางร้านก็ยอมรับนะ
อืม
ว่าทำแบบนั้นจริงๆนะคะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่พาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็เลยได้มีการปรับค่ะเพราะว่าความผิดแบบนี้มันผิดต่อข้อกฎหมายนะคะตามมาตรา 28 ของพรบว่าด้วยราคาสินค้าและการบริการค่ะในปี 2542
อืม
ซึ่งโทษที่ระบุไว้ ปรับไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ
ครับ
แต่ว่าทางพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็ได้มีการตักเตือนแล้วก็ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกได้มีการปรับร้านดังกล่าวเนี่ยเพียง 1,000 บาทเท่านั้น
อื
หลังจากนี้ก็มีการเตือนนะคะว่าถ้าเจออีกเนี่ยโทษอาจจะไม่ใช่แค่นี้
ม จริงๆเราเนี่ยขอความร่วมมือไปตั้งแต่ก่อนที่คนละครึ่ง plus เนี่ยจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้แล้วนะครับว่าขอเถอะผู้ประกอบการอย่าฉวยโอกาสช่วงนี้เอาเปรียบผู้บริโภคเพราะว่าคุณเนี่ยไม่ได้ได้เงินน้อยลงจากการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus คุณขายราคาเดิมแต่แค่คนที่มาจ่ายเงินให้คุณเนี่ยมาจาก2ส่วนก็คือตัวของผู้ได้รับสิทธิ์กับอีกส่วนหนึ่งที่รัฐบาลจัดสรรภาษีมา
คุณได้เท่าเดิมอ่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการใช้กับโครงการนี้ดังนั้นน่ะคุณไม่ได้ได้เงินน้อยไปกว่าเดิมแล้วทำไมถึงไปเอาเปรียบผู้บริโภคด้วยการขึ้นราคาสินค้าอยากให้เหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างนะครับเพราะความจริงพาณิชย์จังหวัดไม่ควรจะปรับแค่1,000 เดียวด้วย
ค่ะ
เพราะไม่รู้ว่านอกเหนือจากน้องผู้เสียหายคนนี้ที่ออกมาร้องเรียนมีคนอื่นๆที่โดนลักษณะเดียวกันหรือเปล่า
ยังมีคนอื่นอีกไหมอ่ะ อืม
ไม่อย่างนั้นร้านก็จะไม่หลาบจำนะครับก็อยากจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าใจด้วยว่านโยบาย มีการใช้เนี่ยเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับล่างทุกคนได้ใช้สิทธิ์ร่วมกันไม่อยากจะให้ฉวยโอกาสนี้เอารัดเอาเปรียบ
ค่ะ
เพราะมันจะเข้าตำราซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
กินไม่นานนะเดี๋ยวมันจะไม่มีใครเข้าร้านคุณเอา
แล้วตอนนี้เป็นไงชื่อเสียงร้านก็เสียเป็นข่าวไปทั่วเลยนะครับนี่เราก็ยังรู้สึกว่าก็ยังต้องรักษาสิทธิ์ในการไม่เปิดเผยชื่อร้านก็แล้วกันแต่ว่าคนในพื้นที่รู้ดีว่าร้านไหน
ค่ะ ใช่ค่ะสีชมพูขนาดนี้